มีแอปกุ้งด้วยครับน่าสนใจ ของกินเมืองก็ถือว่านักนะครับเพราะว่าผมดูละ หั่นยำหั่นหลายอย่างก็น้ำลายปะปุนะครับเดี๋ยวเขาก็ปิกไปซื้อนะครับตอนนี้ก็ดูไปก่อนว่ามีอย่างพ่องเพราะว่ากาดหลวงที่นี่แมลงก็จะเป็นแหล่งรวมของอาหารแมลงนะครับอาหารคนเมืองเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันว่ามี อย่างทำหลายอย่างแต่ดูแต่กี้มาก็ถือว่านักอยู่นะครับ เดี๋ยวปิกมาซื้อแอบกุ้งก่อนนะครับ ใครอยากแอบกุ้งเดี๋ยวเขาซื้อแอบกุ้งกับข้าวนึ่ง ไปไปดูกัน เจ้า สแกนได้เนาะข้าวนึ่งสิบบาทเป็น สามสิบห้า หลังจากได้แอบกุ้งก็มานั่งกินขนมเส้นที่ร้านป้ากันเองนะครับร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ร้านป้าเป็นดังผมมาเกาะกระแสแหมแล้วนะครับพูดถึงขนมเส้นกาดหลวงนี่ก็ถือว่าเป็นขนมเส้นในตำนานเหมือนกันนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวถ้ามาเชียงใหม่ก็อยากให้ลองมาแวะกินนี่นะครับการกินขนมเส้นสิ่งแรกต้องใส่พริกนะครับแล้วก็ผักต่างๆขาดไม่ได้คือผักกาดดองนะครับ สั่งน้ำมาตัวนะครับ ตามสูตรคนให้มันเข้ากันแหมหน่อยนะครับพร้อมแล้วก็ใส่เลยนะครับมาเริ่มที่กาดหลวงนะครับก็มีของกินหลากหลาย แล้วก็มีของกินที่สามารถหิ้วไปกินที่บ้านหรือกินที่นี่ก็ได้ ถ้าแมลงมาพูดจะกินอย่างหรือขี้ค้านจะกินก็สามารถมาดูของกินที่กาดหลวงได้นะครับแต่ขนมเส้นที่นี่เปิ้ลบะจี้ผักนะครับมีเฮากินแต่รอดเลยเพราะว่าผักนี่ถือว่าเป็นเครื่องเคียงที่อย่างดีเลยนะครับจะมากินกันสักหกโมงแมลงก็เริ่มมาพอได้แล้วครับหกโมงนี่ก็โคตรจะเริ่มมาตั้งแล้วนะครับก็ไม่ใช่มีของกินอย่างเดียวนะครับก็จะมีหลายอย่างแบบว่าจะเป็นเสื้อผ้าผลไม้ก็มีนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยผักกับของขนมเส้นก็นักแต่แต่นะครับกินได้เรื่อยๆนะถ้าถามว่าของกินที่กินโชว์อย่างมีน้อยเดียวนี่กินจริงนะครับบัตรใจฮับรีวิวนะครับซื้อมาได้ก็กินมาหมดครับปัตตาหันไข่ก็ใส่สักแก่นสองแก่นครับเพราะว่ามันเป็นเป็ดโปรตีนเนาะเราก็ใส่ไปเลยครับนี่ไข่ถึงแก่นนะครับจดเข้าไปถึงเวลาแอบกุ้งแล้วนะครับแอบละสามห้าบาทถือว่าแบบแปลงนะครับเครื่องก็นี่ครับควัดอย่างดีเอากำในใหญ่นะครับถ้าถามว่าคลิปกินแอบกุ้งมีก็ผมลืมกดนะครับป้าทหารคลิปกินน้ำด้วยก็แสดงว่าจบแล้วนะครับก็วันนี้ก็ขอไปก่อนนะครับนี่บรรยากาศรอบๆข้างตอนปิดนะครับฝากกดติดตามโรงละกรและชาวคณะตัวนะครับวันนี้สวัสดีครับ